คันนี้
ผมพันตำรวจเอกเดชาวุฒิเตะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาครับ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ อลงกรณ์ไปนะครับ แล้วก็ไปรับฟัง ปัญหาข้อข้องของโรงเรียนต่างๆ
นักศึกษาจำนวนมากที่สุดในวิทยาลัยอาชีวะของประเทศองคมนตรีนะครับ โดยเฉพาะท่านพลเรือเอกพงษ์เทพ หนูเทพนะครับ ที่สำคัญบุคลากรที่นี่ได้ ภาวนาตัวนะครับว่าพร้อมที่จะรับ การประสานการปฏิบัติจากท่านองคมนตรี
ชีวศึกษา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด สถานศึกษา และกฎกระทรวงการรวมสถานศึกษา สองร้อยสอง สถานศึกษา
แล้วก็จัดการอบรม แข่งขัน ก็คงจะต้องทำต่อเนื่องเพราะว่าผลของการเรียนเนี่ยมันไม่ได้ปรากฏภายใน ปีสองปีอาจจะต้องใช้เวลา สามสี่ ปีหรือห้าปี
ศูนย์ฝึกอบรมนั้นก็จะมีหน้าที่ในการที่จะพัฒนากำลังคนในพื้นที่ในสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลาย ในส่วนของสถาบันเองค่ะ ศูนย์ก็คือศูนย์วิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาค่ะ โดยงานผู้อำนวยการสถาบันสำนักงานอาชีวศึกษาบัณฑิตสำนักยุทธ
พัฒนาไปไกลมาก แต่เด็กๆเรายังไม่รู้เรื่องเลย ดังนั้น เราก็จุดประกายซึ่งตอนนี้ขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการก็ ก็เข้าใจละก็ต้องตามมานะครับ ก็เจริญนะก็เจริญมากนะ ตั้งปีหนึ่งแปดนี่หกแปดแล้วนะ นะครับ อบรมให้กับคุณครูแล้วก็ผู้อำนวยการในภาคใต้ เพราะว่าถ้าเราออกทะเล ปีละสองครั้ง ไทยอ่ะ ดังนั้นที่นี่ น่าจะรองรับเหมือนกัน นิวอยู่ไหม ยกมือเออนะ
ในวันนี้ค่ะ ท่านแรกขอเสียงปรบมือต้อนรับท่าน
มาเรียนแถวนี้แหละ ที่เนี่ยเพียงพอแล้วที่จะสร้างอาชีพ
น้ำมีสีมากมีกลิ่นมากมีความกันทั่วไปครับก็จะประกอบหลักๆเลยครับที่เราเห็นก็จะมีตัวกรองแล้วก็ carbon filter เพื่อจะกรองเอาพวกสีกลิ่น หรือพวกสารมีสีออกไปแล้วก็ตาม ทีนี้โมเดลที่เรา ออกแบบคร่าวๆเราจะ มีการเตรียม
ไม่มีความผิดปกตินะครับ ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยใช้ได้ครับ แต่สิ่งที่ผิดปกติคือ เวลาเราทำเรื่องขออนุญาตนะครับทำรายงานนะครับ เราต้องเขียนแผนผังนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านพล
เราแบ่งปัญหาออกเป็นสองส่วนนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยจะเป็น ครูผู้ปลูกนะครับครูครูที่ที่อยู่ในโรงเรียนที่ทางด้านการ ก็สวัสดีครับกราบเรียนท่านองค์มน
เราระบุไปอีกว่าให้เรียนไปเรื่อยๆจนถึงอายุ ยี่สิบห้า
อนุญาตรายงานข้อมูลเบื้องต้นของวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ ซึ่ง นำเรียนในวิดีทัศน์
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการอมรรัตน์จันทร์วัฒน์
ตำแหน่งของผู้อำนวยการสถาบัน ซึ่งขณะนี้ก็อยู่
วิทยาลัยต่างๆหรือแม้กระทั่งราชภัฏต่างๆเนี่ย เราเป็นพันธมิตร
หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ